น้ำกัทิตย์มีคู่พึกได้ตวนี่คู่นี้คู่พึกโอเยอ่าอีดีเฉยเออคู่พึกมาอันนี้ได้ตีนั่งเบื้องแ้วคู่พึกกาบสบายดีพี่น้องป้องายเมื่อสูขคนเนาะยี่ยนี่ตลับเขาสู่สองสมผิดเอโอมื่อนี้เฮากสิมานตัดเขาตัด น,น,นั่มีเส้นเข่าเส้นเคยพี่น้องเอ,อ้ยมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่มื่อนี้ก็ตัดบททษันแล้วนาะเห้าขัดสิมาตัดอีกตัดชูมือกันแล้วแต่ว่ามื่อนี้ทายคลิปลองเบึ้องนอกทุกคนเนาะามาก็พากดไลค์กดติดตามไปเด้อทุกคนเด้อเผื่อเป็นกํลาลังใจเนาะให้ห้าเหตุคลิปต่อไปเป็นว่าเสียงจักดังตึนๆอยู่ราะว่ามันเป็นอะไรเนาะ เดือดเบียดเห็ดงานถูกมือถูกเว้นเพื่อนวะสู่ลูกสาวหน้าแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเบียดกับโบด้กินเพื่อนวะเดี๋ยวมือละเว้นเราก็ต้องเห็ดเบียเห็ดงานเนาะทุกคนเนาะไปเห็ดหันเห็ดนี้เพื่อนวะซันเนาะอันอากาศก็เปลี่ยนแปลงเลย กสุขภาพกม็มวยกันนั้นเป็นได้พี่น้องเลยอยู่ทองให้ทองหน้าเจียวเรืองไอยเหมือนทองคำนี่เป็นวาสันนี่กระทองให้ทองหน้าเนาะตัวที่เ้าบพกท่านตัดเป็นวาพี่น,น้องเอ้ยมาที่เห้องพันเดี่ยวตัดเนาะ เป็นประมาณนี้แหละทุกคนเขากับใอยังงานไปด้ยดอกนหน้าผัวหน้าเขาดำกัดสิประมาณนี้แหละห้องกัดิตัดถูกมือแต่ว่า <c oughs> ตัดนี่มันกัสชีวกว่าเกี่ยวมือได้พี่น้องเลยผัวตัดมันชีวกว่าเขาใส่อันเครื่องตัดหนาตัดนอนทุกคนเนาะเอามาแปง้งเป็นตัดเขาเนาะ แต่เ่าก็แ,แล้วแหละเนาะทุกคนเนาะพันหนึ่งเนาะทงหนึ่งนะทุกคนเ,าเ,เ่าก็แเหล่าเลยเ่าสิมาเอาพันที่ซองเนาะเพราะว่ามันกำลังเริ่มตัดซองเหมือนนี่แหละพันที่ซองค่ะแล้วกบ็บ่๊บูเนะว่าเาสิอเอิยแบบใดเนาะมันเป็นพันที่ซองคือว่าทงที่ซองนี่แหละแต่ว่าทงตัวนั้นกับมาณ สองเฮกตาร์เนาะตัดตัดเอาจักตัดหนี่เอาตัดเอานี่ประมาณนั้นหาหกมือเนาะทุกคนเนาะมันจังแล้วเนาะนี่กับปมาณอยู่พันตัวนี้กับปมาณอยู่ซ้ำมือก็แล้วดอกเพราะว่ามันช่ไวกว่าเกี่ยวมือเขาสร้างใหญ่เพิ่นก็นอันไอ้แหกหักเนาะ นี่แต่เสียงจักเสียงนั่นเพิ่นวนวนอยู่ไว้เด้สิมือเขาตัดสลับกันเปลี่ยนกัน2คนต่อหน่วยนึงเนาะเพิ่นว่ามันสิเป็นจักตัดหญ้าเนาะเฮามาเฮ็ดจักอัน ตัดเขาเนาะเขาแบบว่าเขาป่ะสือหัวมันเป็นตะกะคือลวกกระตาหรือว่าอันตะแกงมันเนาะทุกคนเนาะลลยผักส่วนลลยม่งมงไลพื้นที่ก็เอนบุคคลกันเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเขาสิอเอนตะแกงมันเนาะแถบเนาแต่ว่ามันสีไวกว่าเขาเกี่ยวมือเนาะทุกคนเนาะแล้มากับพากรไรกติตามไมเดอร์ผี่น้องเลยเพื่อเป็นกำลังใจเนาะให้เฮา เฮ็ดคลิปต่อไปผมว่า,าเฮาก็บเหตุสองยูทูบด้วยแหละทุกคนมันก็บ่เคยน้อยคนเนาะสิม,มาติดตามเฮาเพราะว่าคลิปเฮามันบ่จังเขาเอาิ้นว่าคลิปเฮามันบ่ได้มาตรฐานบา่หรือว่าอันนั้นเฮาถ่ายบ่เป็นเนาะเพราะว่าเอากล้องโทรศัพท์ถ่ายเนาะทุกคนเนาะมันก็สิได้ออกมาแบบบ่สวยงามนะทุกคนโอเคทุกคนไปหาเบิ่งกันเลยเนาะ กับสิทายพี่น้องเบึงตัวที่เ้าเกี่ยวบนท่านแล้วเนาะกับสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้เขา่าดำเนาะกับสิบนงามไประเด็นแหลมมองงามมองขีลายนี่แหละนี่กับประมาณนซ้มือเนาะเมาตัดคือสีเหลวอยู่ดอกท่งตัวนึว่ง เขาหล่มเขาเลี่มนี่เ้าสกกิเกียวมือเอาเนาะทุกคน,นกเนาะห้าสิเกียวได้แต่ซุ้มยืนนี่หละนี่แบบยืนแบบีนหา้าสิเกียวได้โย ีมือการเกี่ยวเคนแต่รธรรมดาเนาะเห็นว่ามีให้ใยังที่สุดได้พี่นอ้องเออนี่ท้องให้ท้องหน้าคิดเป็นที่ทองคุณคนว่าแหละมันจะสิป,ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะแต่จะพาวเบื่อพาวนายกันเดอ้อทุกคนเดอ้อเบิ่งคลิปแบบถ่ายคลิปแบบเดิมๆนะเคุนว่าถ่ายคลิป ว่าช่วงนี้เขาก็เกี่ยวเกศเขาเนาะต้องบอกจะเห็นแนวอื่นเท่าไรไทยแดดมีลงไปก่อนพี่น้องเอ,อ้ยเกศเขาหายหน้าเขานี่ก็เขาชิตัดมันแหละแต่แตะกี้เห็นเขาเกี่ยวมือเนาะมันก็อาชีพศาลเนี่ยถ้าเกี่ยวมือก็ประมาณตัวน,นี้ก็ประมาณสองสามหมื่นถูกแหละแต่สีเหลียวแต่ว่าเขาจักเนี่ยมันประมาณ ห้าหกเท่าคนคุณที่เกี่ยวมือเนาะต่อนหน่วยหนึ่งปวามไหวของมันเรียกว่าซิปเท่าคุณแหละซิปเท่าของการเกี่ยวมือคุณแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าห้องเตอจังหวัดเหลือแจ้งในห้องกำลังตัดปีนี้นี่แหละ ตอนเสามากอะเตเวนกับดีกำลังบรรยากาศสดซื่หนเนี่ยน้องเอ้ยทองให้ทองหน้าเป็นวะบรรยากาศกำลังดีนี่เต่ากับไลยคนกับกำลังแข่งขันกันเกี่ยวเขาเนาะไปกับยจกเกลี่ยวให้มันทันกะละเวลาเป็นวะ ยานบางที่กับฝนตกบางที่กับแดดออกเนาะเอากรนะปุเนาะทุกคนเนาะคนป่าอากาศมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนี่มันมีน้มเนี่ยจังหน่อยเอาก็สิได้เกี่ยวมือเอาเนาะทุกคนเนาะ <c oughs> นี่ก็คือแยง่เห็นว่าตรงนะนตรงใส่ข้างหน้าเนาะมันก็สิมีป่าเบื้อในะ w i n g เวลามันหนาว ตรงคือตอนตอนคืตอตรงนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเอาลมลลยที่สุดไปเปบรรยากาศให้เบิง่งงนาะที่ซอปป,อ,ปอล่าเพิ่น่าเห็ดให้เห็ดหน้าออกมาแบบ เอามากับพากกดไลค์กดติดตามอีกเด้ออย่าลำงคาญนก็ได้สิน้องเอ้ยก็เป็นกำลังใจเนาะ ไว้กว่าห้องเกีียวมาณทิบเข่าไปเลยทิบเข่าข้องการเกีียวมือเนาะพี่น้องเน,นาะน้ำนงาดิ กูคึกได้ตะนี่กูนี่กูฝึกโอ้ยข่อยอ้าอีดีไสเออ คนนั้นเบิดสภาพเลยเมื่อย